ครับก็สวัสดีครับพี่น้องครับขอสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับผม พบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวบอนคนศรีสะเกษ หรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ มาพี่น้องสิพามา ด้นเติบแล้วครับผมบ่ได้ลงคลิป2 อาทิตย์แล้วนี่ มันบ่มีคลิปลงเนาะครับเนาะจักสิไปถ่ายอิหยัง อิหยังก็ถ่ายไปเบิดแล้ว เอ้ามื้อนี้พามาย่างตลาดอีกรอบครับ โอ้ยร้านนี้แหม มีแต่ของหวานเลยขอถ่ายหน่อยนะครับขอถ่ายรูปหน่อยนะ <laughs> โอ้ย มีแต่ของหวานเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝั่งนั้นมีอีหยัง เดี๋ยวไปถ่ายฝั่งนั้นซะ ของหวานคือกันนี่ล่ะ ถ่ายพ่อค้าน้ำกัน
สวัสดีครับ
นี่
ชาวยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านแพนด้าบอยตันหยงมัสนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ มานราธิวาสนะครับ ได้รู้ว่าเมืองเราสวยขนาดไหน
<laughs> พาไปเยี่ยมไก่ทอด
วันนี้ว่างงานเหรอคะวันนี้
กะ ครับวันนี้ว่างได้ถ่าย
หาเลยค่ะ
ร้อนๆเลยใช่ไหม
ใช่วันนี้คือรุ่นที่สองแล้วนะคะ เป็นข้าวหมกไก่เจ้าเก่าของอำเภอระแงะค่ะ วันนี้ แวะชมกันได้แวะซื้อกันได้ราคาถูกนะไม่แพง
ไม่แพงหรอกกันเนาะเดี๋ยวมาแวะกะเดี๋ยวมาแวะถ่ายไปก่อน
โอเคอยู่
โอ้ข้างในมีอีหยังเนาะพี่น้อง คล้ายๆกันนั่นหรอวะ ไม่ต่างกันมากเนาะ ที่นี่ล่ะนี่อีหยัง อ๋อลูกตาล ของหวานก็อาจสิหลายแน่ครับช่วงนี้เพราะว่าเขาถือศีลอดกัน เขาถือศีลอดเขาปอซอ ส่วน เขาก็เลยสิเน้นของหวานกันเพื่อบำรุงร่างกาย <laughs> บำรุงสุขภาพ เขาถือศีลอดนะครับกลางวันทั้งวันนะเขาไม่กินอะไรเลย เขาไม่กินอะไรเลยทั้งวัน จะสังเกตแต่ว่าแต่ละร้านก็จะมีแต่ของหวาน กับข้าวก็จะเป็นพวกเนื้อเยอะ บ่ต่างกับปักตานคือกัน เขาเอามาจากปัตตานีนู่นเลยเนี่ย คิดว่านะ โอ้น้ำพริกกะปิ นี่จะเป็นของหวานส่วนใหญ่ครับ ไม่ต่างกันเยอะ กับข้าวก็จะเน้นพวก โปรตีนไขมันเนี่ยเนื้อ เพราะว่า เขาถือศีลอด เดี๋ยวไปถ่ายเนื้อร้านนี้ก่อน โอ้ตับ ไปทางไหนพี่น้องไปหาปลาสดบ่ บ่มักปานใดหน้าปลา คายดูเลย มาทางนี้ดีกว่า น้องพี่น้อง เบิ่ง ทางนี้เพิ่นจะขายของขายผัก โอ้ยเนาะ มันก็เนื้อคือกันตัวนี้ ไปก้อยบ่พี่น้อง เอาไปก้อยไหม <laughs> เบ ต้องถ่ายเบสักหน่อย กล้วย ข้าวโพด
ข้าวโพดจ้า
มีกะเพราด้วย
มีค่ะกะเพรามีค่ะ
แม่ นี่ <laughs> ยายขายแกงอะไรล่ะยาย
ฮัลโหล
อ๋อ
แกงหมดแล้ว
อ๋อขายพะโล้ กี่บาทครับนี่
40
40 บาทโอ้เยอะเลยเนาะเนี่ย เหลือ2 ถุงแล้ว ฝั่งนี้ยายขายดอกไม้ ผมบ่มักกินครับไก่นี่ ผมชอบกินไก่บ้าน ไก่ตลาดนี่ น้อยมาก แต่ถ้าเป็นพวกทอดแบบนั้นกินอยู่ครับซื้อเขาทอดแล้ว ด้านหน้า แต่ถ้าจะซื้อไปทำเองนี่ไม่ซื้อแล้ว
อ๋อช่วยเยอะนะเลย
อ๋อเคียงเหนือร้านนี่ไหมพี่น้อง คนไหม คนหลายครับ นี่อีกร้านหนึ่งครับ ฮอตเขียงเหนือ4 ล้าน5 ล้านไหม เรื่องอะไรล่ะอู้หนึ่งบอกแตงโม เขาปอกขนุนครับนี่เดี๋ยวผมปอกขนุนก่อน ครับปอกสดๆเลยนะก้านะ ปอกสดๆเลยและกี่บาทก้านี่
18 บาท
18 บาทอ๋อ5 เม็ด ถ้าอันใหญ่ก็4 เม็ด4 เม็ด18 บาท อู้บักแตงโมไหม ไปละคน โอ้แต่ว่ากล่องนี่ซูมได้ดีแห้งไหมพี่น้องเอ้ย ซูมได้สุดยอดเลย โอ้บักม่วง เดี๋ยวไปเข้าไปชมบักม่วงก่อน มะม่วงมะม่วง ฟ้าลั่นโลละ10 บาทโอ้ หวานนะครับมะม่วงนี่ อันนี้น้ำดอกไม้ ทางไหนต่อพี่น้อง ผมนี่นักสำรวจ ขี้เหล็ก อู้ผลไม้ทั้งนั้นไหมพี่น้องเอ้ย กล่องมั่วบ่เนาะพี่น้องบ่มั่วดอกล่ะ ใสอยู่ โทรศัพท์เครื่องนี่กล่องมันใสอยู่ครับ โอ้ใส่แต่ยางบ่ทันได้อีหยังอยู่อ้าวพี่น้องคลิปก็สิยาวเพราะคลิป สิขอปิดคลิปก่อนนะครับเนาะบักพริกแม่อุ้ย บักพริกสวนแม่
เอาอะไรเดี๋ยวปิดหน้ากาก
ไม่ถ่ายคนครับถ่ายพริกครับ เอาพี่น้องก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะขอขอบคุณพี่น้องเบอร์สุขุทุกคนครับ พบกันคลิปหน้าครับ ถุงละ10 บาทนะครับเนี่ย สวัสดีครับ